เด็ดแต่นก
<laughs> เป็นยังแบบ
ขี่รถซุปเปอร์คาร์
อันยับออกเด้อมันสิถือ นี่เด้เพื่อนพี่น้องไว้ มีแต่น้ำนะบ๊อบเนาะ
อืม
เดี๋ยวขอเสียเอาน้ำอันไหนออก
เหนื่อย
เดี๋ยวปีใหม่สิลองซีบเด้อเพื่อนพี่น้องเฮาสิมาเบิ่งกันว่ารสชาติน้ำมันสิเป็นจังได สัญญาณ
สบายดีพี่น้อง วันนี้เฮาสิมาตัดไหมเนาะมาตัดไหมคือเก่าหั่นแหละ มาตัดไหมทำลายป่า
อ่า
ไหมจริงเนาะ
ไม่ไม่จริงก็คือไม่เอาไปเฮ็ดครัวเนาะพ่อพี่น้อง
อืมเขาเอิ้นไหมจริงผู้ใหญ่เขาเอิ้นก็เอิ้นของเขา
แม่นกับสวัสดีสวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง มื้อนี้มาบรรยากาศมีแต่ป่าเนาะพ่อพี่น้อง ป่าเต็มไปเบิดเดี๋ยวปีใหม่สิมุนๆฮอบๆมาตัดไม้ไปเฮ็ดครัว เดี๋ยวบ่ปีหยังก่อนเดี๋ยวเฮาย่างไปตัดไม้ข้างหน้ากันเลยเนาะพ่อพี่น้อง
แล้วอยู่ตัวอยู่หม้องเจ้าอยู่ดุ
มื้อนี้น้องกี้ก็มาน้องอินดี้ก็มา
เออเราตัดไปเนี่ยทำ
หาเลาะตัดเอาแถวนี้นี่บ่
จ้า
<laughs>
ให้พาพวกคุณดู ตาย
อิหยังก่อนอัน
มาโวกคุณให้พาพวก
อยู่เบื้องน่ะบ่บ่ไปเอาบักบกปะ
แล้วรถไทยผม
หลายบ่
เออได้อยู่ แต่มันอยู่ในป่าเลย
โอ้มันอยู่ในป่า มีแต่ป่านะพ่อพี่นะบรรยากาศดีอันนี้เนาะบ๊อบ หาแน่
ดีกว่ามื้อนั้นเนาะ
แม่นบ๊อบอันนี้เฮามาสุดนี้เฮามาอันนี้เนาะบ๊อบเนาะ
มาไกลที่สุดแต่มาจุดนี้ฮะ
แม่นไกลกว่าสุด
ไกล อะดีอะเนาะ
มื้อก่อนๆเนาะ
อืม
มาไกลกว่าที่เคยมา
โอ้นี่ได้ได้นี่
ไหลบ่บ๊อบไหลกระตัด
อืม ไปหาของ
ถ้าคนเป็นยังเฮาฮะ
ไอ้อัด ไอ้อัดแล้วก็เนาะตามไปเชียนะ
บรรยากาศดีเนาะพ่อพี่น้องเย็นเนาะบ๊อบเนาะอยู่นี่เนาะ
อืมใช้รถไหนอาด
รถไอ้อัดยังรถจอดอยู่เนาะผู้บ่เห็นบ่
ใช้โมเมนต์รถไหนอาด
รถไฟซะ
โอ้นี่ดิ
โอ้
ต้องจะเอาของมาใส่
เป็นป่าแถวๆนี้มืดเข้ามาอยากมืดๆแน่หน่อยหนึ่ง
เรียกมาคนไปนะ ตัดน้ำคนน้ำ
เออเฮาก็ค้น ก็ค้นเอา
เมื่อเนาะ มันห่มลาย
มืดอันนี้ห่มหลายจนมืดเนาะพ่อพี่น้อง
ใช้กกบกใช้กก
ใส่แอนแล้วว่ากกบกบก
โอ้ย นี่บ่จ้ากกนี่
เออเนี่ยว่าว่า
ใส่
ข้างหน้าหั่นเด้แม่นบ่ต้นใหญ่ๆ
จ้ามอง
หั่น
มองมัน
เด้
ใส่ลงมา
นี่เนาะพ่อพี่น้องต้นบักบก
ยังจะมาเข้าผ่าได้เอ้า
สูงอันนี้
โอ้จะผ่าสบายจัง
ใส่บ่
ฮัดเลย อืมมาส่วนคนนะเฮ้ย มัดนะ
หาเก็บเอาได้ๆที่มาพา
หาคนใหม่อยู่ อืม
เด้ๆๆมากนี่
ก็ได้อยู่นะ
อื้อหลายอยู่
ก็อยากเน่า
ถ้าให้ท่านผู้ชมเบิ่งจัก เล็กจักน้อยแล้วเราก็ไปค้นใหม่
เน่าแต่ตอน
บ่เน่า
เนี่ยไอ้โน่ผ้าสบายโอเค ไม่เน่าตัว
เบิดแล้วบ่
หมากมันใหญ่โอ้
หมากบ่ใหญ่เนาะบ๊อบเนาะ
ว้า ต้นใหญ่อันนี้เว้ย
หมากบ่ใหญ่แต่ว่าต้นใหญ่ขนาด
จะกดมาหุม
ห้าหกคนจักขุมจักบ่จักกอดขุมจักบ่
หาไปได้หก
ไปกอดเบิ่งหาบ๊อบ
มันหนา
เอาลองเบิ่ง แจ้งบ่ปานใด ค้อนใหญ่นะว่ามันล้ม <laughs> เอาถือให้แหน่ ยับไป ค้อนมาใหญ่ๆมันอู้ยอินดี้กับน้องกี้ขึ้นก่อนวะขึ้นมาอินดี้ลูก อินดี้ขึ้นหมดอ่ะ
เขาจะไปหาคนบ่ได้หาคนกันนะ
ไปไปหาคนหั่นแหละ
ถ้าไม่ว่า
เลาะป่า
มีแฟนเหมือนกันนะ
อืมระวังมีแตนเด้อถึกแตนตอด
ถ้าดูเขาว่าเขาเปิดเป็นใจ
<laughs> อิหยังใยแมงมุม
เจ้าเขามาทางไหนกัน
เขาทางนี้นี่แหละ
ถ้าเอาแบบแค่นี้เอาโง่ตกเลย
ไม่นี่บ่
อ่ะ
เขามาข้างในก็ยุงหลายขนาด
อืม
แบกได้บ่บ๊อบ
แบบนี้เนาะ
จักไม้อิหยังเนาะสีดำๆจักชื่อไม้ว่าจั่งใด ข้ามค้อนได้บ่ <laughs> ค้อนบักใหญ่ๆมัน
ไปเลยสิ
เออบ๊อบซัดซัดออกไปไว้ข้างค้อนมันน่ะเราจั่ง
โอ้
บัดเราออกไปเราจั่งดึงเอาบัดน่ะ หักบ่
น่าก็เลย น่าอันนี้ก็ น่าก็ไม่สัมภาษณ์อีก น้ำบ่
<laughs> น้ำก็ ไม่ค้างเบื้องนี้ได้จักแล้วก็ว่าบี
สิบสี่สิบห้าดักเนี่ย
สิบสี่สิบห้าแล้ววะ
อืมนับเครื่องตัวยาวด้วยขั้นตัดเป็นทอนเนี่ยนี่ได้เป็น
เป็นเศร้า <laughs> พาไปเบื้องแล้วปะ เดี๋ยวเราสิไปค้นเบื้องข้างหน้า
ไปตามเสียงเขาตัดเนาะ เขาตัดเลย
ผู้ใหญ่เพิ่นตัดอยู่หม่องใดเราก็นำไปค้นเนาะพ่อพี่น้อง
คนไหนเสียงพระ
ค้นมาไว้แคมทางแล้วก็ บัดเมือกเราก็เอาขึ้นรถแล้วก็เอาเมื่อเลย
ถ้ามาตัดแต่ใหม่อันนี้ไว้เติบไหม
ไม่เติบบ่
มันคือไม้สังไฟสร้างอ่ะ
ในสังไฟมันโดดสะเนาะดึงเนาะบ๊อบเนาะ
อืม
ทาแน่ทาแน่ทาแน่
บัดบัดตัวนี้เห็นตัวใดเขาตัดบ่ได้เขาก็บ่เอาเนาะเห็นค่ะคือ
เออ ทางไหนทางนั้นบ๊อบ
เฮ้ย
อยู่ข้างนั้น
โอ้ ว่าอย่างนี้เป็น
เอาไว้นี่เนาะทงเท่านี้ เดี๋ยวเขาเขาไปค้นเอาเบื้องในเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่าบางที่อาจจะลง
<laughs>
ไปไปแล้วก็ยื่นไป มันมีทางออกไปฮะไหนพี่
โอ้
มาตัดสองอันก็ได้เนาะ
ใส่ตัวไหน
นี่
แบกได้บ่
เนาะ ได้
หามาเป็นยังบ่มันหนัก
ได้อีดอกมันต่ำ
เออ
อีกคนละเที่ยวพอดีเบิด
บ่อีตนจะหันดอก ถ้าบ่ได้ก็หามาดีๆ
ไหนยังมา เนี่ยคำหนึ่งไปย่ออำเภอ
เห็นแล้ว
เห็น ตัวน่ะไปอีกอีกก็มีบ่ฮะ
ได้เที่ยวอยู่บ่ เขาสิย่างไปแบกเอาเบื้องข้างหน้าเนาะเพื่อนพี่น้อง
จะสวนมันเขาเนาะ
ที่จะสวนมันเนาะบ่
สวนหนาสวนหลัง
<laughs> น้องกี่ก็อินดีมากนะ ไปไสไปนำตามตลอด
งามอันดีนะ
เอียงเลยหญ้า
นี่เลย เนี่ยธรรมศาสตร์มันง่ายง่ายนี่แหละ
ข้างเขาตอนเท้าทางเข้ามาให้งามบ่พักขะแยง อันนี้บ๊อบหญ้าอันนี้แห้งลายบ๊อบ มือว่านนี่ตอนไปตัดอยู่หาลาย
เนี่ยอันนี้งัว งัวมามากินเนาะ
เอ๊ะ น้องไปยืนไกลๆมาหายืน <laughs> เชิญยังกับมะเขือเขาบอก
เดี๋ยวเอามานะสิ พอแล้วเอามาเห็ดแน่ไปอยากได้ดอกเอามาเห็ดแน่
บุยยังมาเห็ดแน่
อ้าว อ๋อแก่แก่
เขาทางไหนบ่
ตั้งนี้แล้ว
ว่าเท่านี้นี่บ่สามอัน
จะได้ไปตามอัน
ไป
เดี๋ยวจะกลับเราอีกไหมจ๊ะ
เอาสองบ่ฮะ
เมา
ไปเลยเนาะ
น้ำบักเกยบักเกย
ไป เดี๋ยวเราสิไปล้างมือเนาะไว้พี่น้องล้างมืออยู่น้ำห้วย น้ำห้วยที่มันไหลมาแต่ป่า
แต่ว่าพวกเขาเฮ็ดมันเขากินอยู่นี่บ่จ้ะ
โอ้ยมันเป็นไง ไหน
กินน้ำ
น้ำครับ
กินน้ำน้ำซ้ายนี่นี่บ่
กินแน่ผู้ใดไก่
น้ำครับ
อย่างลูกป้อน้ำเย็นนะนี่บ่
เอ้ากระดงไปย่างแล้วแล้วสวยหนาอยู่มันกระดงไปย่าง
คือมันต้องมาแต่แต่อัน อันนี้ได้นี่
<laughs> ยับไปเรายับไปค่ะ
มันลงแต่อันนั้นได้นี่ ลงมาจะส่งกับสองลงมาแต่แต่อันเราเหือได้
ลงมาแต่ถึงเบื้องเทิงพุ่นเนาะ
อืม
มันมีจังสิตลอดบ่เด้
มีตลอดปีบ่
บ่แล้วยามแรงก็เบิดเลย
โอ้ยามแรงๆอดีมันก็เบิด
อืมก็เบิดเลย
เราต้องเฮ็ดฝายกันไว้คันบ่อยากให้มันเบิดนี่
กัดยังอยู่อันนี้มันก็มี อยู่เทิงหัน แถวอะไร ก็มี
น้ำเย็นขนาด พอแล้วบ่บอบ
อืม
เอาถือให้นะ
ว่า
อาบก็เย็นนะ อาบก็ได้
โอ้ยน้ำหีนเลย
ใส่เนาะใส่ ช่วยน้ำให้บอก
มันน่ะ
ล้างแต่มือทีแหละ
โอ้ยดีเป็นหยัง
อินดี้อินดี้มาพี่ลูก บ่ไปเดี๋ยวว่าอินดี้
ไปได้เอียงได้อยู่พุ่น
จาก น้ำใสขนาด
ไปไปไป
เบิ่งสิลองซี รสชาติมันสิเป็นจังได ลงมาสิ อย่าลงมา
นี่ว่านี่
เดี๋ยวปีใหม่สิลองซีบเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาสิมาเบิ่งกันว่ารสชาติน้ำมันสิเป็นจังได ซีมแต่ว่าบ่กลืนแซ่บแบบน้ำค่ำธรรมดา บ่กลืนดอก ไปเบิ่งซะ
ดึบอยู่
เออสิทางขาสิ
ตั้งโดด
ได้ไหม
อืมใช่แล้ว
แล้วตอนนี้พี่ใหม่สีทำการตัดไว้เนาะพี่น้อง อยากเข้ามาเบิ่งตะกอกมาเบิ่งต้นไม้นี่เป็นแบบ
เป็นน้ำ
เออถอยออกให้ท่านผู้ชมเบิ่งแถวนี้งาม
แค่ตดนะบ่
เออเอาออกเอาออกก่อนแป๊บนึงอันเด้เด้พ่อแม่พี่น้อง ต้นไม้มันก็สิเป็นประมาณนี้เออหมดกัด
เขาตัดเอาเอาจำจำเด้อ
จำจำบ่ มันก็สิมีน้ำเนาะพ่อพี่น้องจำจำดินมาว่า
อืมจำบ่จำเกิน บ่จำจนไหนหากมันได้เฮ้ย เขาคือบ่ไปเอาไปขายเนี่ยนะ
โอ้ยหน่อยเดียวดู
อ้าวหาดอกตัด
อายับออกเด้อมันสิถือนี่ นี่เด้พ่อแม่พี่น้องไว้
อืม
มีแต่น้ำเนาะเนาะ
อืม
เดี๋ยวขอเสียเอาน้ำอันไหนออกให้ก่อน
อันนั้นออก
นี่ประมาณนี้ ถ้าเราเอาไปกินเราก็เอาไปเผาเนาะพ่อแม่พี่น้องเผากินกับป่นกับแจ่วรสชาติก็สิออกขมๆแต่ว่าบ่ขมแห้งปานใดพอดีกินปะ
อืม
มาสุกนะปะ
ใช่
ไปตัดเอาอีกปะ
ซื้อมาสูงแท้ โอ้กูท่าอันนี้เอจอยนี่ซิวขึ้นทันทีเว้ย
ว้าเป็นอะไรก่อเลยเลย
อืม ว้าต้นไม้มันได้ต้น บ่เอานะปีมันมันอยากทาง
อินดี้ออก เอาอันหนึ่งเบิ่งสิเอาหนึ่งอินดี้ออกลูก
อีนี่
ออกอินดี้
มันใส่ศพมือมาเออแค่นี้บ่ย้าน
ป้าเบิ่งน้ำจานใหญ่ๆบ่ เอาถือบ่ ถ่ายอยู่นอกคนละ พ่อก่อนค่ะ อันนี้พ่อพี่น้อง มีแต่น้ำเอาเกลือตัว สอน้ำมันสิ
เอาตุน โอ้
ปะ
อืม เออปีมันคือแทงกู
น้ำเนี่ยค่ะ
โอ้มันเงอะ ตัวมันเป็นในคนนะ
อืม
มาทันตีออก
ปะพอดับปะ
อ่ะ เจ็บมือกูอุยุจะจับกับกู โอ้เขาเลยเป็นเด็ก หาลงมาอยู่นี่แหละ
แล้วตอนนี้เราก็ขากลับเมื่อเนาะพ่อพี่น้องหลังจากที่เราตัดใหม่แล้วเราก็ขี่รถไถเมื่อคือเก่า
อุ้มไว้เนาะมาสองโตเนี่ยก็ได้ บ่มามาแต่
บ่อุ้ม
อยากให้มันขึ้นน้ำเนาะ
ถ้าบ่
ก็เลยวะ
ถ้าบูมมันก็สิโตนเนาะบอมเนาะ
โตนมันเออ แต่มันแห้งอยากเด้ แล่นก็สิเข้าหอดกองโดด ยันเหยียบมัน
ยันรถเหยียบอันนี้เป็นทันตี้ จำเป็นต้องอูบไป อากิก็ค่ะอินดี้ โอ้ ล้างฮะ เขากี่ลงเฮ้ยยังแต่น้องอินดี้ <laughs> ตอนนั้นกี่เพิ่นดงแล่นเนาะไปก่อนเลยทั้งหน้า บ่อยากให้มันแล่นนะอยากให้มันเมื่อย
นึกว่า
เมื่อยเอา
เมื่อย ว้าย
เมื่อยกี่รอบ
เด็ด เด็ดแต่ดง
เป็นยังวะ
อีรถซุปเปอร์คาร์ อีรถซุปเปอร์คาร์มาแต่ดง มันหนุ่มๆนิดๆเนาะ
เออ ทางก็เนาะหอดพี่น้อง ยากอันนี้อันเนาะ
ไป
เป็นหยังก็
ไปถ่ายตอนเจ้านอนเนาะ
<laughs> มันไงเดี๋ยวพี่ไม่นอนอยู่โหลด
แกมเกนอน
บ่ได้นอนรับนอนแบบว่ารับตาซื่อๆนะ
โอ้ยมึง
ทางไงว่าสิเป็นนอนหลับ นี่ก็หอดป่งเนาะหอย ป่งทางไปหน้าปีใหม่เอง
ยักเขาไปป่าได้หลายแต่อุบมันจังอันนี้ ยักไปป่าได้แต่อุบแล้ว เจ้านี่ประเทศเฮ็ดจังไดวะ
เด้งเลย เด้งเอาว่าซะสสตาร์ทรถแต่ก็เร่งบักไวๆมันนะ ลองสูบและคำบ่ได้
ว่าสิลงสูบหั่นแหละ
ไอ้ลงน้ำบ่บอบ
กูผู้เดียวก็ได้ เออ หนึ่งสองสาม
บ่ได้ว่าเรื่องสิลงค่ะ ถือวัง
อีหยังเลย ของบ่พอติดก็ติด
เอา ซื้อคนละทาง
โหลดบ้าน
มันรถนี่เนาะ มองนี้มันลมหลายเนาะพ่อพี่
เอาเอาว่าไหม
เอาแต่ว่า
แผน แผนการนอกเก่งนอกเหรอ
แขนกา
มาต่อก็มาต่อตอนนี้เนาะ
ทุกอย่างเลย
ไปคืนจริง
ไหลขึ้น
ไป
บอกท่านผู้ชมเลย
คนใหม่ลงจากรถเถอะ
คนละครึ่งวะเด้อ
เอาลงเบิดโดดนะสิว่ามาเข่งมาเข่งแน่นี่ <laughs> เฮาได้ได้ก็เข้าเลยนี่ ดี
ว่าบีเพิ่นใส่ให้งานปีใหม่เนาะพ่อพี่น้อง
อืม
ให้ปีใหม่คนใหม่ลงคนเดียว
โอ้ยยังเลยใหม่พอถ่านมันยังเป็นคนเขา
อยู่ดงหั่นเด้พวกเข้าไก่อะน่ะเข้าเฝ้า
จ้างซูเปอร์ดี
วาดวันหนาเสือ
ยังเดียวดงเบิด
เออ แม่ที่หาได้กองตัวนะ
อืม
เอาลงคนเดียว
ซ้ำนี่ก็โอ้ย น้อยน้อยเดียวนะ
หน่อยเดียววะนี่
อืม
ได้เสียทานผู้ส้มเบิ่งบาดแผลเขาก่อน
โดดเตะหน้าเอียงก็ไปนอนโอ้ยกะนอนเฉย
ไม่